เออ วันนี้เราจะมารีแอคชั่นกัน เอ้ย กดไลค์ดิวะ กดไลค์ เออ พอกว่าจะจำ กว่าผมจะอ่านได้ TV Man Bad Boy ทรงอย่างแบด แซดอย่างบอย เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงอย่าง bad boy เด้ เอาล่ะ เราจะมาดูช่องนี้กันว่าเขาเล่นเกมอะไรบ้าง
ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย
Cameraman Boy เหรอ ทรงอย่าง bad แซดอย่างบ่อย เธอไม่อินกับชายแอดอย
โอ้ เอา
มีการเอาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย Jingle bell bell jingle bell in all the way and I like music.
สวัสดีครับ อยู่กับทีวีแมนนะครับ ว้าว
อ่ะทุกคน เราจะมาลองวาดเขาคนนี้กันว่าผมจะวาดได้ไหม
แต่ภายในผมไม่ดีใจ
ดีใจอยู่เฮ้ย อ่ะล่ะ ไปวาดกันเลย Let's go โลสเก็ต โอ้ กว่าจะวาดเสร็จดู ได้ยินปะ น่าจะไม่ได้ยินแหละ เพราะผมก็ไม่ได้ยิน อ่ะ ดู รายละเอียดอย่างเยอะ เย็ดเข้ โอ้ โอ้ my god รายละเอียดอย่างเยอะนะ เขาลืมเขียนชื่อ กว่าจะเขียนเสร็จ พื้นที่มันไม่พอ มันก็เลยลอยหน่อย โอ้ แม่งโคตรนาน กว่าจะเสร็จ ตาวาดยาก แล้วผมขี้เกียจวาดคิ้วด้วย เออ ถ้าคุณดูอยู่นะ กดซับสไครบ์ กดไลค์แล้ว ไปดูต่อดีกว่า Goodbye.